แจ๋ว <laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้ว
เรียกอะไรนะปลาพวง
ห่วง
ปลาพวงปลาพวง
ไม่ได้มีแค่น้ำจืดนะทะเลก็มีปลาพวง
<laughs> ไอ้คนเมื่อคืนไปไหนอะ
กลับบ้านไปแล้ว
กลับบ้านไปแล้วเหรอ
แล้ว คนนี้คนใหม่
แน่นอนแน่นอนจริงๆโอ้
มาตอนเช้า
ยืนหนึ่งมาแล้วเขาอะ โอ้โห สุดยอดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลุง
อุ้ย
กรรมอ่ะ
อุ้ย
ว่า
อุ้ย พวงไหมพวง
ไม่ตัวเดียวครับ
พวงมาพวงไอเหลืองเหลืองเหลืองว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง ป๋าไวๆป๋าแก่เลี้ยว
ค่าความที่หนึ่ง
<laughs> น้ำหนึ่งอย่างเดียว
ได้
เอาหัวแดง
เอาหัวแดง
สวยงามไม่หลับไม่นอนโอ้โห
เฮ้ยในกล่องนี้กล่องใหม่ๆอ่ะที่มันยังไม่เปิดอ่ะ
นอน
สวยงามครับสวยงาม
ไม่ต้องห่วง มิสเตอร์โบ
โอ้โหสุดยอดแล้วเต็มถังเต็มถัง
ไม่ทันไอ้หนูเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังร้องอีกแล้วข้างหลังร้องอีกแล้ว
เข้ากลางฝูงเลย ชอบ
ไปกลับบ้านพอแล้วไว้ชุดหลังเขามั่งเหอะ
เลยเหรอ อ๋อเจอฝูงแล้วนี่
<laughs> น้ำมันดีน้ำมันดี อะไรวิ่งปีดหลุดหรือขาด เฮ้ยหลุดอ่ะตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยโดนอีกอ่ะ อันนี้อะไรเหยื่อหรือ
เหยื่อ นี่ครับ
โอ้โห โอ้ย โอ
แล้วก่อนเต็มท่อรอได้เลย
้ยไมโค
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รจิก เอา สู้เขาพี่น้องสู้เขา มาครับมาแข่งกันแข่งกันแข่งกันโอ้โหดู เทคนิคแต่ละคน หวานเจี๊ยบ อะสู้เขาเราใช้เหยื่อ
สู้อยู่แล้วครับผม
ขอตอนชิงทีเดียวเลยพวง
อ่า
<laughs> เหยื่อ กุศลาด ของแท้ของแท้ มายื่นมาใกล้ๆผม มาอีก เพราะว่าผมเกิดไอ สวยงาม สวยงามของแท้แดงแป๊ดแดงแป๊ด
เดินลุยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปทอดให้แมวนะตัวนี้เนาะ แมวที่บ้านชอบ
ตีแมวให้ตาย
<laughs>
กินแมว
แมวกินปลาเรากินแมวเหรอ โหดร้ายจัง สวยงามสวยงามครับเต็มถังเต็มถังอายะอายะอายะโอ้โห นี่เลย สบายสบายวันหยุดครับยาวไปครับ ยาวไปยาวไป ไหวไหมป๋า ฮะไหวไหม
ไหวครับ
ง่วงนอนยัง
รุ่นยังเลย
โอ
โอ้
ย้
ว่างยากอะรุ่นนี้
อีกสักคืนเนาะ
ได้ คืนนี้จัดไปเลย
ไปหมายเดิมนู่น
นั่นแหละ
คนเดิมจะมาเปล่า
คนเดิมมาบอกไม่รู้
คนเดิมจะมาเปล่าไปหมายเดิมคนเดิมจะมาเปล่า มาแล้วครับ ช่วงเวลาสำคัญของเรา ก็คือ กินข้าว
ครับต้องเดินด้วยท้อง
เติมพลังเติมพลัง เติมพลังเมนูของเราคือนี่ครับ
มาครับ ทานข้าวกันนะครับผม
ปลาทอดปลาทอด ดูปลากินหน้าเลยอร่อย
ทานข้าวครับผมมา
ชิวๆใส่
ปลาทอดกินกับอะไรก็อร่อย
นี่ ว่าไงเราวัยรุ่นดูหน้าหน่อยดิวัยรุ่น ไอคนเมื่อคืนไปไหนวะ
เพิ่งสั่งเพิ่งสั่ง
กินบนฝั่งไม่อร่อยนะครับกินบนเรือนี่อร่อยสุดยอดเลยครับ
เอ้ามีแกะน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกอร่อยดิ
ยอดเลย
เอาเลยครับ
ฮะ
เอาเลยครับ
แกะแกะแกะ เอ้าไม่กินก็แกะให้หน่อย
บ้าง
อร่อยดิ แก้วนี้อร่อย ลองชิมดู ให้ เนี่ยตักดู
เอาไหม
อร่อยตักมันจะได้มีรสชาติ
เติมไหม
เนี่ยลองดูป๋าลองดูอร่อยดิ เนี่ยลองดู
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อร่อย วิธีทอดปลาไม่ติดกระทะครับ
พริกเดียว
ทอดใส่หม้อ
แน่นอนครับ สุดยอด
หวานเจี๊ยบ ปลาสดๆมันหวานแล้วป๋า
ใครจะเอาสูตรไต่ไปใช้ก็ได้นะทอดปลาไม่ติดกระทะนะครับไต่บอกว่า ทอดในหม้อ
ทอดในหม้อ จริงติดที่ไหนนี่ไม่ติดนี่
ฝีมือนะครับฝีมือนะครับ
กินเยอะๆป่ะ
กระทะก็ไม่ติดน้ำมันด้วยนะครับ
น้ำพริกอร่อยนะ
ไว้ใจได้ครับกับไต่คนนี้ นั่นผมอยู่บางนายังมากินที่นี่เลย
กินเยอะๆ ไม่หลับไม่นอนง่วงไหมเนี่ยป๋า
ไม่หลับไม่นอนยังไม่ง่วงเลย
ป๋าทีโด
นอนในรถ
ไว้หน่อยรถเนาะ ขึ้นรถปุ๊บนี่ขานี่ก็ไปก่อน เมื่อคืนนอนก่อนเขาเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไลฟ์สดเขาก็ดูอยู่ กินข้าวกันครับกินข้าวกันไม่รู้เสียเปล่าไม่รู้กับข้าวเนี่ย แกงเห็ดอ่ะ แกง
ไปขึ้น
ไม่ต้องเอาขึ้นหรอกมันติดเหรอ ปลากินมั้งว่าน่ะ ของมัก ปลาไม่รู้เสียเปล่าไม่เสียหรอก
ไม่หลุดเสีย
อยู่
ก่อน
อะไรวะปลาเก๋าเหรอ โอ้ยยา
ครับ
ดีนะเป็นมวยอ่ะ
ปลาอ้วน
ดีนะเป็นมวย หลบกับชั้นชิดเลย
น้ำชิดเลย บอกโอ้โหนั่งเยอะอย่างนี้มองไม่เห็นก็ดีขึ้น
โอ้
หัวก็ฟาด
อะไร
น็อกเลย ข้าวให้น้าหน่อยข้าว
เอา
ดีแบบนี้แหละเงี้ยเด็กใหม่ก็แบบนี้แหละค่อยๆหัดค่อยๆสอน พออย่าเอาเยอะอย่าเอาเยอะพอ พูดเล่นเฉยๆ
มาเที่ยวหน้าก็เป็นงานแล้ว ดึงสมอง
เราค่อยๆสอน
สอนสมองก็เป็น
สอนสมองก็เป็นแล้ว โอเคครับกินข้าวกันครับมา ลุย